ตกตุบตกตุบครับตกตุบตกตุบ ตกตุบตกตุบอุ้ยมาจากไหนเยอะแยะเลยที่นี่ ตกตุบตกตุบเก็บเอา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  ตกกุลุกุลิ มีเนาะ โอ้โอ้โอ้ยังจังเลย ยังจังเลยยังจังเลย อีนี่มัน ตุ๊บ เก็บเอาเก็บเอางอมงอม เก็บเอางอมงอมมึงอุ้ยมาตกใส่กันบักหลายบัดดิ ครับพี่น้องมื้อนี้ครับมีโอกาสได้มาระยอง หาไต่กินนู่นนะครับน้ำปลาอย่างเฮาธรรมชาติ มันสิมีฤดูกาลหนึ่งมันสิมีแค่ปีปีละครั้งครับพี่น้องไปไปเบิ่งกันครับพี่น้องมันจะได้หลายปานใด
อ้าว
ครับผมนี่ก็คือ ที่ตั้งอุปกรณ์เนาะ ก็คือไฟแมง บรรยากาศรอบๆนะครับเบิ่งคุณ ปลายางนะครับเป็นปลายาง คือกินนุ่นสร้างนะครับรอทะเบิงโตนะครับ ว่าเพิ่นสิมาหลายบ่มื้อนี้ แต่ว่าพี่ชายเพิ่นบอกว่ามันเริ่มสิบ่หลายแล้วมันเริ่มสิวายแล้วครับ ต่อเสร็จแล้วพี่น้องเอาสิเสียบไฟมันครับ ไป เอา เอามาครับมาลุ้นกันบัดเนี่ย ไปมาแล้วมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันบัดเนี่ย ครับพี่น้องมาเร็วมาเร็ว มาเร็วครับมาเร็วโอ้ยตัวแกงไงเลยกับปุ่นอ่ะ อู้มาแล้วครับมาแล้วแป๊บเดียวครับรอประมาณนาทีกว่าสองนาทีมาแล้ว เออเออเออโอ้ยเกาะมือขึ้นไป เอา ตกตุบตกตุบครับตกตุบตกตุบ ตกตุบตกตุบอุ้ยมาจากไหนเยอะแยะเลยที่นี่ ตกตุบตกตุบเก็บเอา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  ตกกุลุกุลิ มีเนาะ โอ้โอ้โอ้ยังจังเลย ยังจังเลยยังจังเลย อีนี่มัน ตุ๊บ เก็บเอาเก็บเอางอมงอม เก็บเอางอมงอมมึงอุ้ยมาตกใส่กันบักหลายบัดดิ อืม อืม เก็บเอางอมงอมเก็บเอางอมงอม ไหนอีกอะ
มีแม่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอุ้ยตาเหลี่ยมมึงงงอยู่ นี่นี่นี่ โอ้อย่างอ้วนเลย เสียงบินตกหลายๆตุบตับตุบตับไปไหนหมดแล้ว โอ้นี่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 ว่าแล้วจะไปไหน
ลุกมันอ่ะ
อืม
ไปไหน เดี๋ยวมา
เฮ้ย
ทำไมยังไงลุกไปไหน
ไปไหน
ลุกข้างล่างอ่ะ มันหนาผ่านนะ ถ้าเข้าขันตก ไอ้ หลาไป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  เป็นขาอีกไอ้บ้าละ นี่นี่จันนี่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  นี่นี่
ใช่ใช่ใช่ โอ้ มามามาเลย โอ้โห ดูบ่ยังไงครับ ใส่เอ้าเฮ้ยล่ะ
เสียงใกล้ๆตรงใบไม้เนี่ยนะ
ตกตุ๊บมองเลยล่ะบาดใกล้ๆแหละ โอ้นี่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 เจอแล้วนี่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  ตกตุ๊บ อืมตกตุ๊บ
แต่แม่มันหลายวะ มันหยา
พ่อกันหมด บอกอยู่ว่าพ่อกัน เขาจบคลิปกันหมดเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งบาดนี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งบาดนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งบาดนี่ เบิ้งบาดนี่พูดตีปีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอยู่ พูดอ่ะ อืม อืม ดินดุงเด้งดุงดิงดุงดิง เดี๋ยว อู้พี่ครับพี่แม่งแบบเนี่ย โอ้ตัวนี้อ้วนครับเท่ อ้วนปีกออกข้างในนี่ ชอบ สุดยอดสุดยอด
นี่นี่นี่ตัวนี้
นี่นี่นี่โอ้นี่เขานอนนุ่งดุงอยู่นี่ นี่ พูดโอ้โห พี่ ไม่ยังบาดเนี่ย ว้ายมวนกรุ๊ปฉากนี่ เอื้อเอื้อ มวนกรุ๊ปฉากนี่มวนกรุ๊ป
นี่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 ตกเนี่ย
นี่นี่ โอ้นี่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  โอ้กำลังลงกำลังลงใหญ่เลยที่นี่ พูด
อืม
พูด
ไหน
เสียงตกดิ นี่นี่นี่ว่าอยู่เสียงตกตรงนั้นตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ อืมตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ โอ้ปตัวใหญ่นะครับใส่กำลังสวยนี่
ได้ยินตกหลายตัวอยู่นะ
อืม อืมคุณพี่น้อง ปีปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอยู่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วม้วนแล้วครับม้วนแล้วเออ
กำลังจะตกนี่นี่นี่ นั่น ตกไหม
ไม่ใช่ ยังตกทางนี้ด้วยนะ นี่นี่เห็นไหมเนี่ยว่าแล้วยังตกทางนี้
เอ้ยนี่นี่นี่ขานี่
เฮ้ยนี่โอ้โห โอ้ยตกใส่ขาเลย อืม นี่นี่นี่ตายังจึงคืนอยู่ สนุกใหญ่เลยทีนี้
มันไม่ตกอยู่นะ นู่นเสียงตกแถวนู้นวุด
ไหนไหนไหน
เสียงตุ๊บแถวนี้ นี่แหละแถวนี้แหละได้ยินเสียงตุ๊บ
ไหน ไม่เห็นมีเลย มาแล้ว โอ้โหเอลี่มาเร็ว เสียงทางคุณอีกครับเสียงทางคุณอีก ดูนี่ดิทีเด็ดข้อมูลนะครับ ต้องได้ขุดเอาครับอ้นผู้อยู่อยู่พูดอ่ะ มันนี่ขุดเอาปัดขุด
กำลังจะออกเหรอ
แมน นั่นนะ สามตัวมาแล้วงามๆ
เอา
ครับย่องเสียงทุบอยู่จังหวัดหินอยู่ทางทางไหนครับมาช่องหาเมืองน้ำกัน เสียงโอ้ดีครับเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ช่องอ่างๆอยู่โอ้ยคือสินอนสบายแล้วเพิ่นนะ โอ้แกงไงครับ ฟังเสียงอีกครับไฟผมมันพอแกง ไฟบริษัท ฟังเสียงฟังเสียงอีกบาท สิบตัวแล้วครับแป๊บเดียว
ฮั่น
นี่ โอ้โหฟังเสียง เหมือนกระโดดเลย นี่ไง โอ้โหเสียงตุ๊บเลย อือหือ ครับ
โอ้รอยตายนะรอยปีกเก่ามัน
ครับผม ยังหาอยู่บักโดน <laughs> ไฟบ่บ่ไฟบ่แกง โอ้พูดอ่ะเพิ่นนอนอ้างลางอยู่ ตัวยางไงนี่ แต่ว่ามือนี่ห่างแน่ครับผม ก็สิรุ่นไปเรื่อยๆละ ถ้าเพิ่นลงหลาย เอ๊ะ <laughs> อืม
ตะวันไปป่าคนเดียวโจกับไปเหมือนกันบนเนาะ ตะวันไม่คิดว่าเนาะ
เจ้าเนาะพาก่อยเห็ดแม่มันสิได้เป็นบาปไปแล้วเดียวกันเบิด โอ้ขายทองกะลาอยู่ โอ้เพิ่นสิหมุนดินบ่เนี่ย โอ้เพิ่นกำลังสิหมุนแล้ว โอ้ยก้มหน้าลงแล้ว อืมเพิ่นกำลังสิหมุนลงครับ นี่โอ้ยังไงเลยนี่
คนบ่เคยเห็นคนในสารบ่เคยเห็นเด้ไงเพิ่นนี่
โอ้ กินนุ่นสร้างเพิ่นว่ากินนุ่นสร้าง
อยู่กลาง
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ากินนุ่นสร้างครับเนี่ย เออเกาะมือกัน
เป็นรีวิวการกินนี่ด้อ ผัดกินนี่ด้อ แค่ว่าเอาไปให้ทอดและบ่ทอดและบ่
ลงอีกแล้วนี่เพิ่นว่านอนสบายใจเฉิบเลยเสียงตุกตุบพังกันอีกจังจังนี่บ่พี่โอ้นี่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 โอ้ เอ๊ะ เออเออ อุ้ย อืม บ่พอใจอยากนอนมาสั่นเออ นี่อยากนอนมาสั่นโอ้ยนอมาสู่กันเถอะเนาะ อืม เอารุ่นน้ำกันดีครับ ว่าเทเลฉากข้างในดวน พี่น้อง โอ้บุญกุยทุยอยู่ เสียงคนตกตุบบังหันเนาะผมว่ามันสองเสียงดิโอ้ยนี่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 
เอ้าเออ
โอ้ยเป็นสุกอยู่ดิ
มันตกนานแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ ย สองแต้มงามๆเลยครับเนี่ย เอาขวดใส่กันขวดใส่กัน เก็บงามๆคือแม่งละง่ำละบาด อืม เพิ่นลี่เพิ่นลี่เพิ่นลี่ครับเพิ่นลี่สู้กัน อืมเล่นมักลี่บ่ เอา ไปครับไป หาอีกหาอีกอ้าวมันแล้วบาดนี่มวนแล้วบาด บ่แม่นหมอลำกับมวนเด้อบาด มีพานบุญของก็มาหาเทียเรียกเนาะครับ คือบ่เคยหาจากเทียตัวไต่แม่กินนุ่น
เสียงตกแถวนั้น
นี่ก็เป็นเทียแรกของผมเนาะครับ เสียงตกในป่าขอบเขียวขอบเขียวอืมบ่เห็นมันหรอก พอก่อนเดี๋ยวจะปล่อยลงไปนี่ไง
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหตัวนี้อย่างใหญ่อย่างใหญ่เลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ตัวนี้แสนรู้เว้ย โอ้โหน่าจะไข่นะครับเนี่ย ทองอ่างปังเลย อุ้ยหมาตกตีหมดเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหัน โอ้นี่ครับนี่นี่นี่มาอีกแล้วโอ้โห บักเอฟเลยครับ บักเอฟเลยอู้นู่น บักเอฟเลยอู้อู้ นี่นี่ป้า บักเอฟเลยครับ ครับผม ก็ผลงานก็เป็นที่น่าที่พอใจแล้วครับพี่น้องเต็มขวดเลยนี่นี่นี่เต็มขวดเลย แต่ขอให้พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ขอสวัสดีครับ